สวัสดีค่ะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ เราจะมาถาม พลังงานของคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้กันค่ะว่าช่วงนี้ความรักของคุณน่ะจะเป็นยังไงเนาะนะคะลี่จะพูดในถึงสถานะของคนโสด คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่แล้วนะคะ อย่างระบายเนาะนะคะ มาอันนี้ลี่สับไพ่เรียบร้อยแล้วสับอีกก็ได้ ขอพลังงานนะคะของคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ค่ะ แล้วถามถึงพลังงานของคนที่โสดนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ขอหนึ่งใบเลย ชัดๆ คนที่โสดเนาะ คนที่เราไปชอบหรือ เราไปคุยอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะมี บางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นไม่ให้เรารู้อยู่เนาะ ภายหน้าที่เราเห็นน่ะ อาจจะไม่ได้เป็น เบื้องหลังจากในจิตใจของเขาก็ได้นะคะ มันอาจจะ เป็นสิ่งที่เรารู้ไม่หมด นะคะ อันนี้ต้องระวังนะคะสำหรับคนโสดนะ ที่แวะเข้ามาดูในนี้นะคะ ต่อไปค่ะสำหรับคนที่ เป็นสถานะไม่ชัดเจนค่ะ มา นี่สับกันให้เห็นเลยนะ ไพ่อยากจะบอกอยากจะพูดอะไรนะคะ กับคนที่แวะเข้ามาดู random นะ คนที่สถานะ ไม่ชัดเจน ขอหนึ่งใบค่ะ คุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องเป็นผู้ตาม ผู้เอาใจ ผู้คอย ดูแล take care เขาเนาะ บางทีคุณดูแล take care เขาจนคุณ เหนื่อยอ่ะ มันมีความเหนื่อยอยู่ตรงเนี้ยเนาะเนี่ยคอยตามเขาจนเราบาดเจ็บไปหมดเลยเนี่ย ช่วงนี้นะ ก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เป็น energy คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ กว่าเราจะได้เขามาเนี่ยเราอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย หนักหน่อย เจ็บปวดหน่อย อดทนหน่อยนะคะสำหรับคนที่เป็น energy คนที่ไม่ชัดเจนนะ มาต่อมาค่ะ energy ของคนที่มีคู่แล้วเนาะ มีคู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันเป็นแฟนแล้วชัดเจนนะคะ หรือจะเป็นคู่สามีก็ได้เนาะ สามีภรรยา ขอหนึ่งใบค่ะ energy ของคนที่ผ่านมาใน คลิปนี้ ลี่มองนะคะว่า คนที่เลือกคนที่เป็น energy ของคนที่มีคู่แล้วเนาะ อาจจะต้อง คอย อาจจะต้องมีการเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะไปสร้างความหวาน สร้างความสุขให้กับ กับคู่ของเราเนาะคือมันอาจจะมีบางอารมณ์ที่พอคุยกันคบกันไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วมันไม่ได้ เปลี่ยนแปลงอะไรมากขึ้นเลยแบบนี้มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์รู้สึกว่ามันไม่มันจืดๆจางๆไปอะเนาะเช่นนะคนกองเนี้ยอาจจะต้อง วางแผนการไปเที่ยวกันไหมเพื่อที่จะเหมือนเปลี่ยน feel เปลี่ยนอารมณ์อะไรแบบนี้อะไรที่มันเดิมๆอ่ะมันจะได้ถ่ายเทออกมาให้มันรู้สึกว่าได้ดีขึ้นนะคะความรู้สึกของลี่เนาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครได้กองเนี้ยลี่เปิดไพ่ใต้สำรับเนาะ มันขึ้นมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ Queen of Swords เนาะเพราะฉะนั้น ตัดสินใจไปเถอะค่ะนะชีวิตความรักเราจะได้กลับมาหวานชื่นค่ะเนาะแล้วอะไรที่รู้สึกว่า บางครั้งที่มันมีปัญหากระทบกระทั่งกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ พยายามอย่าใช้ปากเสียงนะคะให้ใช้ในสิ่งการแบบว่า ใช้น้ำเย็นเข้ารูปเนาะอย่าแบบฝ่ายหนึ่งร้อนแล้วฝ่ายเราก็ร้อนตามอันเนี้ยไม่สนับสนุนนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะนะแล้วก็ใช้เหตุและผลนะคะในการตัดสินใจมากขึ้นคือลี่มองว่ากองนี้อาจจะมีคนที่มีคู่แล้วว่าอาจจะมีความ ขี้หึงขี้หวงกันด้วยนะคนกองนี้โอเคลองดูค่ะยังไงก็ไว้มาติดตาม random กันใหม่นะคะว่า random ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแล้วไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะนะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ